50 บาท รถดำนะ
แม่น
ดำเหลือ50 บาทไมโครเอาไปเท่าไหร่
80
80ยังแล่นราคาเก่าอยู่
รวมมัน 150เด้ รถไถกี่
เจ็ดเก้ตัวนี้ก็ใส่ดีเนาะ
อืม
โอ้
คนของเราอยู่ตัว
ทนดีของเราเลยบ่มีบ่มีเยิ่มไม่หยังเลยสภาพนิ่งคือเก่าเลย
ว่าเป็นหยังจักเที่ยไหม
ว่าเพิ่นอยู่เพิ่นไปเรียนอยู่ไสวะทีมงานนี่บ่เห็นจักเที่ย
โอ้อยู่มัน
แต่ ผมเห็นไอ้ตอนนั้นผมเห็นอยู่ ไอ้ ตาหยังก่อนน้องตาช่วยไหมชื่อหยังเลย
บ่นะ
เออ ตาบอกว่าเราแล่นอยู่ผู้นั้นไหม เห็นอยู่ปากทางไอ้ ที่เขา ร้านเนื้อย่างกันไหมเห็นเราแล่นไปหันอยู่
เออโอ้ ตอนนั้นประเทศอยู่หันละ
แม่นบ่
เออตอนนั้นประเทศหัน
ยามแลงมีมันไปซื้อแนวแก่บ่ล่ะ
บ่แล้ว
อุ้ยจะได้แก่ซั่น
ฮะ
ไปว่าไงนี่โทรเฮ็ดหยังน้อเมาบ่ <laughs> กำลังคุยกับเด็กอยู่ซั่นเด้ก็เลยบ่ได้รับ
โอ้3 เดือน4 เดือนแล้วท่านไปบ้าน
แม่นบ่โอ้
มีของตกท้องเลยวะ
ของร้องๆเลยติ
<laughs>
<laughs> จังว่า
ราคาก็บ่มีแล้วบัดนี้โอ้
เฮาไปได้ใหม่แล้วพุ่นอยู่ปทุม
เดี๋ยว
บ่หันก็มาบ้านอยู่
บ่ได้อยู่นำกันติบ่
บ่เฮ็ดงานคนละหม่อง โทรหาสู่ยามมื้อแลงนี่ จากนี่ไปหา4 ทุ่มอย่าหวัง
อ๋อ
จนได้ไล่ให้นอนพุ่นเลยจักสิโทรเฮ็ดหยังก็ได้ผมว่า
เออ
โอ้ฝีมืออยู่คนขับ ได้ดินนี่มันก็สุดยอดแล้ว บ่ได้กินทันได้กินฮอดข้าวเช้าเลยผม บ่อยากวันอาทิตย์นี้กินแต่กาแฟก็ได้ เยกโยกเยกโยกเย โอ้เราจัดมาเท่าใดวะคันนี้วะ ของป๋าจัดเท่าใดนี่คัน
70
70
แม่น
70สภาพมันก็โอเคอยู่ ล็อกกี้ล็อกกี้ อีซูก็ดีแล้วนะประหยัดน้ำมัน
อืมเติมมื้อละถัง
มันมาแบบนี้เล่นมาชุดแต่งมาแบบนี้เล่นบ่
แม่น ของมัน
พอก็ไม่ไงนั่นอยู่ว่าผมก็บ่ฮู้แล้วว่าเราออกรถกันไหม <laughs> มันมีแก๊สใส่อยู่ผมบ่ฮู้ ตอนแรกว่าสิแล่นลงมาพี่แล้วก็จังทางที่ลำบากมันก็เลยว่า มันคืออยู่ไปบ่
นี่ขี่ออกมาหมกเงี้ยนเขานี่
ได้ยินเพิ่นว่าบ่ไปบ่เลิกนะว่า
ก็ง่วนขี่ออกมานี่ ไม่มีคนอยู่เลยนะ
ได้จากตักปลา
สิบ
10
ตักหน่อย
ล็อกกี้คันนี้ก็ของคันเก่าแม่นบ่
แม่นครับ
คันที่แล่นนำกันแต่ก่อน
อืม
พอพื้นรถนี่ผมก็ว่าผมมักล็อกกี้นี่แหละ ก็เคยขับล็อกกี้มาก่อน
โอ้ขนาดมันเพียงมัน
ซื้อครีมอันนี้มาขัดเอานี่ ไม่เบิด ครีมไอ้ลงเงามา
นี่ดิ
นั่นแหละขัดแล้วมันสิขึ้นสภาพนะ นายยักษ์ขนาดของไผน่ะสีขาว
นี่ล่ะของตะเขียวนี่ทำให้กู
โอ้ มันตะเขียวสิ เจ้าเห็นแบบดินด่วนมันรถมันหมุนเบิดบ่
บ่ไปหยัง
รถไอ้นั่นแม่นแหมบ่แม่นรถดำเด้
รถ กระบะนะ
รถกระบะมันขี่ไปถ่ายคลิป
โอ้เห็น เดี๋ยวเบิ่งอยู่เป็นหยังล่ะ
มันดังคือหยังหรอ
เออให้เบิ่งอยู่
มันขี่ไปงานอีหยังบ่ ไปใส่กันกับไอ้รถดำแหล้ว
เออ
รถดำที่ขึ้นถนนคือหยังหมู่เจ้าตัดมาจังซี่แหม
อ่า
อันตรายเด้อข้ามทาง
แม่นมันอันตราย
ต้องเบิ่ง มันต้องมีไฟเตือนไฟหยังบอกเขา
มื้อนี้ใครตัวรถไอ้10ล้อพ่วงบ่แล่นขนทราย
บ่
เมื่อวานนี่โอ้ยขึ้นไปจ่าเอก็มี คนทหารเรียนเร็วสำนะตัวละพ่วง
ป๋าเซ็งป๋าเซ็ง ป๋าเซ็งออกรถใหม่พี่น้อง ไปเลยเลยเลย เอ้ย อ้าว ลากันไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ